สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายน กลับมาเจอทีเด็ดทายสกอร์สูงต่ำกันที่ EP 4 ครับ โดยที่เริ่มต้นครับแจ้งเหมือนเดิมครับ ผมตั้งเรทกลางวันที่ 2 ลูกครึ่งใน 90 นาทีนะ ถ้าบอกสกอร์สูงแสดงว่าเกมนี้จะมี 3 ประตูขึ้นไป ถ้าบอกว่าสกอร์ต่ำจะมีไม่ถึง 3 ประตู ส่วนเวลาหน้างานครับก็ adapt กันได้เลยนะ เอาตามสกอร์ที่ชอบนะครับ แต่ยังคงเน้นย้ำว่าถ้าบอกสูงก็ยังอยากให้ตามสูง ถ้าบอกต่ำก็ยังอยากให้ตามต่ำนะครับ โดยที่ EP 4 ค่ำคืนวันนี้เป็นเกมระหว่างสโลวีเนียกับคาซัคสถาน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ ทายสกอร์สูงต่ำคู่ระหว่างสโลวีเนียกับคาซัคสถาน คู่นี้แข่งขันกันตอนตี 2:45 สโลวีเนียเจ้าบ้านต่อราคาอยู่ที่ 1 ลูก เป็นเกมในกลุ่ม H ครับ เป็นเกมไฮไลท์ของกลุ่มเลยนะ ว่า 2 ทีมนี้ใครจะตามเดนมาร์กผ่านเข้ารอบ สโลวีเนียมี 19 คาซัคสถานมี 18 ครับ สโลวีเนียเสมอได้ชนะได้ คาซัคสถานต้องบุกชนะสถานเดียว ความเรียกว่าความมันจึงบังเกิดขึ้นนะ ลุ้นสนุกแน่นอน แต่เรากำลังพูดถึงสกอร์สูงต่ำ ซึ่งต้องบอกว่าเกมคู่นี้เจอกันมาเกมแรก ก็เปิดด้วยสกอร์สูงนะครับ สโลวีเนียบุกเอาชนะคาซัคสถานได้ถึงถิ่น2-1 ในขณะเดียวกันเมื่อเราแยกดูผลงาน 5 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านและ 5 เกมหลังสุดของทีมเยือน ปรากฏว่า 5 เกมหลังสุดของสโลวีเนียเจ้าบ้าน จบด้วยสกอร์สูง 4 ครั้ง ต่ำ 1 ครั้งใน 5 เกม ก็ถือว่าเป็นเกมเป็นทีมที่เวลาลงเล่นแล้วมักจะมีสกอร์เยอะ สกอร์ในเกมมากนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ตัดสินแบบนี้ก็น่าจะแบบใส่กันเต็มเหยียดอะในขณะเดียวกันครับ 5 เกมหลังสุดของคาซัคสถานก็ไม่เบานะครับ พวกเขาออกสูง 3 ต่ำ 2 โดยเฉพาะ 3 เกมหลังนึงออกสูงรัวๆครับ แล้วก็แน่นอนครับเป็นจังหวะที่พวกเขาเร่งเครื่อง และเกมนี้ก็คือต้องเหยียบมิดไมล์ครับ ต้องเปิดเกมรุกบุกใส่เพราะสถานการณ์บังคับให้คาซัคสถานจะต้องเอาชนะสโลวีเนียให้ได้นะ ไม่เหมือนสโลวีเนียที่ยังมีเหลี่ยมเสมอให้เอาตัวรอดได้ เพราะนั้นเกมมันจะเปิดสุดๆครับ เพราะนั้นด้วยรูปเกมก็ดี ด้วยผลงานการเจอกันก็ดี ด้วยผลงาน 5 เกมของเจ้าบ้านและ 5 เกมของทีมเยือน และแม้กระทั่งในการลงทุนเว็บไซต์ต่างประเทศ เกมคู่นี้ก็ถูกยกให้การทายสกอร์สูง มีเปอร์เซ็นต์การลงทุนระดับแนวหน้า ต้องใช้คำว่างั้นแนวหน้าเลย ติดอันดับ 10 1 2 3 ในค่ำคืนวันนี้เลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้น ทายสกอร์สูงต่ำคู่สโลเวเนียกับคาซัคสถาน บอลโอเคจะจัดทายสกอร์สูงนะครับ ส่วนท่านใดชอบตัวชุดชอบตัวเดี่ยวอย่าลืมไปฟัง EP 1 ถึง EP 3 ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ